สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณ Kru chompu นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราทบทวนเรื่องการบวก เด็กๆทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เราจะเรียนเรื่องการลบนั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ เตรียมหยิบเอกสารประกอบการเรียนขึ้นมานะคะ และเปิดไปหน้าที่สาม เด็กๆก็จะอยู่หน้าตรงนี้เหมือนคุณครูเลยนะคะ มันจะขึ้นว่าแบบฝึกหัด สองจุดห้า นะคะ เรื่องการลบนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ คุณครูขออนุญาตข้ามตัวอย่าง ตัวอย่างให้เด็กๆไปศึกษาเอง คุณครูจะขออธิบายข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เด็กๆดูข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูขออนุญาตซูมให้เด็กๆเห็นชัดเจนนะคะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ เด็กๆลองอ่านโจทย์นะคะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ลบ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่ เท่ากับ สี่เหลี่ยม ตรงนี้เราจะเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะ เหมือนที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาจะเริ่ม เราจะมาแสดงวิธีทำนะคะ ใน การลบเนี่ย ตัวตั้งเด็กๆจำไว้นะคะ ตัวตั้งจะต้องเป็นตัวเลขจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งอยู่เสมอ จะได้ลบได้ นะคะ ถ้าเราเอาตัวน้อยกว่ามาเป็นตัวตั้ง มันจะลบไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องเอาตัวเลขที่มีจำนวนมากกว่าเป็นตัวตั้งนั่นเองค่ะ และเด็กๆอย่าลืมในการบวกหรือลบเนี่ย เราต้องตั้งหลักให้ตรงกัน เราถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะคะ มาดูข้อหนึ่งนะคะ สี่ สี่ตรงนี้อยู่หลักหน่วย สี่ตรงนี้ก็อยู่หลักหน่วย ตั้งหลักให้ตรงกันใช่ไหมคะ แบบนี้เลย คุณครูตั้งตรงกันให้ดูแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มวิธีการลบกันเลยค่ะ เหมือนการบวกเลย เราจะเริ่มทำจากหลัก หน่วย หลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ หลักหน่วย สี่ลบสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ เด็กๆมีอยู่สี่ ลบออกไปสี่เหลือเท่าไหร่คะ เหลือศูนย์นะคะ เด็กก็เติมลงไป ต่อไปหลักสิบค่ะ แปดลบศูนย์ค่ะ มีอยู่แปด ลบออกไปศูนย์เหลือเท่าไหร่คะ ก็เหลือ แปดใช่ไหมคะ อ่า แบบนี้ง่ายๆเลย ยังไม่มีการยืมเลยนะคะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ เก้าลบสองเท่ากับ เท่าไหร่คะ เท่ากับ เจ็ดนั่นเอง ต่อไปหลักพัน หกลบสามเท่ากับ สาม และหลักหมื่นนะคะ สองลบหนึ่งเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองค่ะ อ่า ได้คำตอบแล้วนะคะ เราจะมาสรุปคำตอบดังนั้น สองหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ลบ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่ จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เด็กๆอย่าลืมใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะ ใส่ตรงหน้าหลักร้อยนั่นเองนะคะ และเด็กๆมาตอบเลย ตอบเป็นเลขไทยนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ด ร้อย แปด สิบ ใส่เครื่องหมาย จุลภาค แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วข้อที่หนึ่งนะคะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูข้อสอง ข้อสองตรงนี้ เด็กๆลองไปฝึกทำเองนะคะ เด็กๆก็ดูโจทย์ว่ายังไงคะ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย ห้าสิบ เด็กๆก็เติมเลย ใส่เครื่องหมายลบ ลบกับ สามหมื่น หนึ่งพัน ห้า สิบ ใช่ไหมคะ และเด็กๆก็ลบกันเลยง่ายๆ ทำเหมือนตัวอย่างคุณครูพาทำนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าที่สาม ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อไปเด็กๆ พลิกด้านหลังค่ะ ไปหน้าที่สี่นะคะ จะเป็นรูปแบบนี้เลย รูปรถไฟ ง่ายๆนะคะ มีสามข้อค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนคำตอบลงใน ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ในรถไฟคันนี้ รถไฟคันที่หนึ่ง โจทย์บอกว่า สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ลบกับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ เด็กๆสามารถ นำตัวนี้ไปตั้งแสดงวิธีทำในกระดาษทดได้และมาเติมคำตอบในขบวนรถไฟนะคะ รถไฟคันแรกใจดีจังเลย รถไฟคันแรกเนี่ยเขาเติมตัวเลขมาให้ด้วย ตัวเติมอ่าเติมตัวเลขตัวแรกกับตัวสุดท้ายให้ด้วยใช่ไหมคะ โอ้ใบให้ขนาดนี้เลย ฉะนั้นเราต้องไป ลอง ลบในกระดาษทดและมาเติมนะคะ ว่าจะได้คำตอบเหมือนเขาหรือไม่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาต พาทำข้อที่หนึ่ง คุณครูจะ ขอทดลงตรง ตรงว่างๆตรงนี้เลยนะคะ สองหมื่น สามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ลบกับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ เด็กๆสังเกตเวลาคุณครูตั้งลบ เลขเป็นยังไงคะ หลักแต่ละหลักตรงกัน แล้วเราก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นตรงนี้นะคะ เราจะมาทำหลักหน่วยกันก่อน หกลบสี่ได้เท่าไหร่คะ หกลบสี่ได้ สองค่ะ ต่อไปหลักสิบ หกลบสามได้ สาม หลักร้อยค่ะ เจ็ดลบสี่ได้ สาม หลักพันค่ะ สามลบสองได้ หนึ่ง หลักหมื่นค่ะ สองลบหนึ่ง ได้ หนึ่ง ใส่เครื่องหมายจุลภาค ขีดเส้นใต้กี่เส้นคะ ตรงผลลัพธ์ ขีดเส้นใต้ สองเส้นนะคะ เวลาเด็กๆทำวิธีทำ ในเล่มการบ้านที่คุณครูให้ไปเนี่ย เด็กๆส่วนมากจะไม่ค่อยขีดเส้นใต้ ฉะนั้นคุณครูขอฝากเรื่องขีดเส้นใต้คำตอบผลลัพธ์ด้วยนะคะ เราก็เติมคำตอบเลย ข้อนี้ได้ผลลัพธ์ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ตรงกันไหมคะ เขาเติมให้เราแล้วเลขหนึ่งข้างหน้า แล้วก็เติม หนึ่ง สาม สาม สอง เอ๊ะ ตรงกันเลย เหมือนเขาเติมให้เราเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้เราทำคำตอบได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ตรงนี้เด็กๆทดใน สมุดทดนะคะ ตรงนี้คุณครูแสดงตัวอย่างให้เด็กๆดูเฉยๆนะคะ ต่อไปเหลือรถไฟสองคัน คันที่สองกับคันที่สาม ยังไงคุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆไปหาคำตอบรถไฟสองคันนี้และมาเติมลงในขบวนให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์เรื่องการลบ การลบที่ยังไม่มีตัวยืมนะคะ เข้าใจไหมคะ ง่ายไหมคะ คุณครูมั่นใจว่าเด็กๆของครูเนี่ยทำได้ทุกคนแน่นอนเลย ฉะนั้นนะคะ คุณครูก็ฝากให้เด็กๆทุกคนไปทบทวนค่ะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เราจะพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ